สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันอังคารที่ 27 กันยายน 2565 ครับ 4 ทุ่ม 10 นาทีครับวันนี้แอดมินได้รับเอกสารจากทางเจ้าหน้าที่นะครับ สำนักงานคลังจังหวัดนครปฐมนะครับมีการแจ้งข้อมูลประเด็นหารือเกี่ยวกับ ผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับและสถานะขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ประเด็นหารือที่มีการแจ้งความคืบหน้านะครับที่ผมได้รับเอกสารมาเนี่ยเดี๋ยว จะเอาขึ้นให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็มีอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับว่าท่านผู้ชมจะต้องดำเนินการอย่างไร จริงๆการแจ้งข้อหารือนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับแต่ให้ท่านผู้ชมเนี่ย ได้รู้เอาไว้นะครับได้รู้เอาไว้ว่าเมื่อเจ้าหน้าที่เขาหารือกันได้ข้อสรุปแบบนี้ เราก็ไปดำเนินการที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งออกมานะครับ ขออนุญาตนะครับนำภาพขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูเป็นข้อความประกอบนะครับ มีอยู่3ประเด็นหลักด้วยกันนะครับประเด็นปัญหาทางด้านซ้ายมือ1 2 3นะครับแล้วก็ผลการหารือกับกระทรวงการคลังกับกรมการปกครองเนี่ยก็ได้ข้อสรุป ทางด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูนะครับไปดูกรณีที่1ก่อนนะครับกรณีที่1นะครับเป็นกรณีที่สามีภรรยา เคยจดไม่ใช่เคยนะครับจดทะเบียนสมรสกันแล้วก็ไปลงทะเบียนทั้งคู่นั่นแหละทั้งสามีทั้งภรรยาแต่ผลปรากฏว่า ผ่านเพียงคนเดียวครับอาจจะสามีผ่านหรือภรรยาผ่านนะครับแต่อีกฝ่ายหนึ่งนี้ไม่ผ่าน ซึ่งก็งงนะครับ เรื่องดังกล่าวนี้นะครับผลการหารือนะครับ ข้อที่1ก็คือให้ผู้ลงทะเบียนนำหลักฐานนะครับไปขอแก้ไขที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตในพื้นที่เดิมหรือต่างพื้นที่ก็ได้ ตามหนังสือด่วนที่สุดที่มท.หรือมหาดไทยนะครับลงวันที่ 22 กันยายน 2565 เรื่องการแก้ไขปรับปรุงรายการทะเบียนครอบครัวเห็นไหมครับ คุณพี่วรนุชนะครับคุณพี่วรนุชที่ไปติดต่อที่อำเภอบางพลีนะครับแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าให้กลับไปแจ้งที่เดิมคือเขตบางกะปิตอนนี้พี่วรนุชเนี่ย สามารถเอาเอกสารนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ บางพลีดูได้นะครับคือไม่ต้องไปที่บางกะปิถ้าไม่สะดวก นะครับท่านผู้ชมท่านอื่นๆก็เหมือนกันสำหรับกรณีใครที่อยู่ในกรณีที่1นะครับจดทะเบียนสมรสสามีภรรยาลงทะเบียนบัตรสวัสดิการ ผลปรากฏว่าผ่านเพียงคนเดียวอีกคนนึงเนี่ยไม่สมบูรณ์ก็งงเหมือนกันก็ให้ท่านผู้ชมไปติดต่อนะครับเอาใบทะเบียนสมรสไปติดต่อที่ สำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอนะครับในพื้นที่เดิมก็ได้หรือต่างพื้นที่ก็ได้ นะครับถ้าไปพื้นที่เดิมระยะเวลาการประมวลผล ก็จะเร็วหน่อยแต่ถ้าไปต่างพื้นที่ระยะเวลาการประมวลผลก็จะช้าหน่อย นะครับนี่คือ กรณีที่1นะครับ คู่สมรสจดทะเบียนสมรสกันไปลงทะเบียนแล้วผ่านเพียงคนเดียวนะครับข้อหารือก็เป็นดังกล่าว ส่วนข้อที่2นะครับกรณีคู่สมรสเสียชีวิต หย่าแล้ว นะครับผลตรวจจากกรมการปกครองเนี่ยแจ้งว่าคู่สมรสไม่ถูกต้อง หรือแจ้งว่ายังมีคู่สมรสอยู่นะครับทั้งที่ข้อเท็จจริงคือคู่สมรสเสียชีวิตหรือว่ามีการหย่าร้างกันไปแล้ว กรณีที่2นะครับผลการหารือเนี่ย เจ้าหน้าที่เขากำหนดบอกว่าให้ผู้ลงทะเบียนแจ้งสำนักงานคลังจังหวัด เพื่อตรวจบัตรประจำตัวประชาชน ทีนี้ไปที่คลังจังหวัดแล้วนะครับ ข้อที่2เนี่ย ของใครที่คู่สมรสเสียชีวิตหรือว่าหย่าแล้วสถานะยังไม่เปลี่ยนเป็นสมบูรณ์เนี่ยยังค้างอยู่ว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากมีคู่สมรสนะครับให้ผู้ลงทะเบียนนะครับแจ้งไปที่สำนักงานคลังจังหวัดเพื่อตรวจบัตรประชาชน แล้วก็มีข้อย่อยนะครับ 2.1 กรณีที่สามีภรรยาจดทะเบียนสมรสผลตรวจ กับปค.ก็คือกรมการปกครองนะครับผ่านเพียงท่านเดียวหรือกรณีคู่สมรสเสียชีวิตหย่านะครับให้ทำการกดยืนยัน การลงทะเบียนใหม่อีกครั้งโดยไม่ต้องเรียกเอกสารประกอบจากผู้ลงทะเบียน เห็นไหมครับคืออันนี้เป็นของเจ้าหน้าที่นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องรู้ว่า ข้อกำหนดของกระทรวงการคลังคือให้ผู้ลงทะเบียนเนี่ยไปติดต่อที่กระทรวงการคลังขออภัยไปติดต่อที่สำนักงานคลังจังหวัด นะครับแล้วไม่ต้องใช้เอกสารอะไร เอาโทษที เอาบัตรประชาชนนั่นแหละไปยืนยันตัวตนนะครับแต่ว่าก็เผื่อไปนะครับเอาใบทะเบียนสมรสไปเอาใบมรณบัตรไปเอาใบหย่าไป นะครับในกรณีดังกล่าวเนี่ย ข้อที่1เห็นไหมครับทางด้านซ้ายมือทางด้านขวามือเนี่ย ก็คือไปติดต่อ นะครับให้นำหลักฐานไปขอแก้ไขข้อมูลที่ว่าการอำเภอหรือเขตไหนก็ได้ ต่างพื้นที่ก็ได้นะครับ แล้วก็กรณีที่2เนี่ยสามารถทำได้นะครับทางด้านซ้ายมือกับขวามือนะทำได้เลยนะครับ กรณีที่2คือให้ผู้ลงทะเบียนแจ้งที่สำนักงานคลังจังหวัดเพื่อตรวจสอบเลขบัตรประชาชนก่อน หลังจากนั้นนะครับถ้า 2.1 เป็นกรณีสามีภรรยาจดทะเบียนสมรสแล้วผ่านเพียงคนเดียว นะครับหรือกรณีคู่สมรสเสียชีวิตไปแล้วหรือว่าหย่าอันนี้ให้ทำการให้เจ้าหน้าที่เขาจะทำการกดยืนยันการลงทะเบียนใหม่ นะครับโดยไม่ต้องเรียกเอกสารประกอบจากผู้ลงทะเบียนเห็นไหมครับข้อ 2.1 นะชัดเจนนะ ส่วนข้อ 2.2 นะครับกรณีจำนวนบุตรไม่ถูกต้อง ให้ทำการแก้ไขแบบฟอร์มลงทะเบียนและเรียกเอกสารประกอบให้ครบถ้วนแล้วทำการกดยืนยันใหม่ จำนวนบุตรไม่ถูกต้องเนี่ยก็ ท่านผู้ชมก็จะต้องแนบเอกสารบุตรนั่นแหละนะครับอันนี้ต้องเตรียมไปนะของคนที่มีบุตรแล้วแจ้งไม่ถูกต้องเนี่ย นะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับทางด้านซ้ายมือกรณีผลตรวจจาก กรมการปกครองแจ้งจำนวนบุตรไม่ถูกต้องโอเคนะครับทางด้านขวามือข้อ 2.2 นะครับส่วนข้อที่3นะครับก็รอฟังผล ตามรอบ การตรวจจากกรมการปกครองก็คือทุกวันศุกร์และวันอังคาร แจ้งเพิ่มเติม แอดมินสรุปให้อีกทีนึงนะครับแอดมินอาจจะเพิ่งได้เอกสารมาด่วนๆก็เลยอาจจะอธิบายกุกกุกกักกักนิดนึงสรุปให้นะครับให้ท่านผู้ชม ที่สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากนะครับประเด็นปัญหาทางด้านซ้ายมือ3ข้อ1 2 3นะครับไม่ว่าจะคู่สมรสไปลงทะเบียนแล้วผ่านเพียงคนเดียวหรือ2คู่สมรสเสียชีวิตหรือหย่าร้างแต่ ผลการลงทะเบียนยังบอกว่ามีคู่สมรสอยู่หรือ3ผู้ลงทะเบียนเนี่ย ผลการตรวจแจ้งว่ากรมการปกครองแจ้งว่าจำนวนบุตรไม่ถูกต้องให้ท่านดำเนินการทางด้านขวามือ นะครับทั้ง3กรณีเลยให้ท่านดำเนินการทางด้านขวามือคือ1ให้ผู้ลงทะเบียนนะครับนำหลักฐานไปขอแก้ไขข้อมูลที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขต นะครับได้ทั้งพื้นที่เดิมแล้วก็ต่างพื้นที่ก็ได้ นะครับตามหนังสือด่วนที่สุดซึ่งผมเคยเอามารายงานแล้วเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ส่วน2เนี่ยให้ผู้ลงทะเบียนแจ้งสำนักงานคลังจังหวัดเพื่อตรวจบัตรประชาชน นะครับแล้วก็จะมีแยกย่อยเป็น 2.1 กับ 2.2 นะครับ 2.1 เนี่ยเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับทะเบียนสมรสนะครับไม่ว่าจะจดทะเบียนสมรสกันลงไปแล้วผ่านคนเดียวหรือคู่สมรสเสียชีวิตหรือหย่าร้างเนี่ยอันนี้เจ้าหน้าที่เขาจะทำการกดยืนยันใหม่ นะครับกดยืนยันการลงทะเบียนใหม่โดยไม่ต้องเรียกเอกสาร นะครับส่วนข้อ3คือจำนวนบุตรไม่ถูกต้องอันนี้ ผู้ลงทะเบียนจะต้องนำเอกสารของบุตรไปด้วยนะครับเพราะว่า คนที่สถานะขึ้นว่าลงทะเบียนไม่ถูกต้อง แล้วท่านก็ แจ้งจำนวนบุตรไม่ถูกต้องจริงๆเนี่ยท่านต้องแนบเอกสารท่านต้องเตรียมเอกสารของบุตรไปนะครับมีบัตรประชาชนของลูกก็ติดไปมี สูติบัตรของลูกก็ถ่ายสำเนาแล้วให้ลูกเซ็นไปนะครับพ่อแม่จะเซ็นได้ก็แต่เพียงลูกที่ต่ำกว่า10 ขวบเท่านั้น นะครับก็ บนเส้นไข่ปลาก็เซ็นชื่อพ่อแม่ไปนะครับในวงเล็บก็เซ็นชื่อพ่อแม่แล้วก็บอกว่า ลงนามแทนเด็กชายเด็กหญิงนะครับ นี่ก็ถือว่ามาแจ้งให้ทราบก่อนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับพบกันเป็นรอบที่4แล้วเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีประเด็นที่แอดมินเตรียมเอาไว้จะรายงานแล้วก็ทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมด้วยก็เลยมาสรุปให้ก่อนในคลิปนี้ตอนดึกเลยนะครับท่านใดที่นอนแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตื่นมาฟัง ก็ทิ้งท้ายไปกับคลิปนี้เลยนะครับคงไม่มีเอกสารอะไรเด้งมากลางดึกอีกแล้วนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้ครับกับแอดมิน Anews Time สวัสดีครับ